The truth. The true clash is upcoming between me and Horizon.
ไปตรงนั้น
First blood.
ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
You may have brawn, but I have the
เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว
skill พร้อม
First blood.
ช่วยด้วย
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 Double kill.
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย
ไม่เจ็บแล้ว
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย
ของอยู่นี่
อยากได้ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
อยากได้ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
อยากได้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย
You may have
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
First blood. Double kill.
I see you all.